สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับ ก็ผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดู พระรูปหล่อกันเนาะ พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับ พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระองค์นี้ทันหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับแต่ว่าไม่ใช่รุ่นแรกๆเนาะรุ่นองค์นี้เนี่ยองค์นี้เป็นรุ่นหลังๆนะครับรุ่นหลังนะรุ่นประมาณ ก่อนท่านจะมรณภาพนะแต่ว่าทันนะครับทันเนาะ ครับผมสำหรับ พระสังฆจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระเนี่ยตามประวัติเขาก็บอกว่าสร้างรุ่นแรกเมื่อปี 2485 นะครับ แล้วก็ มาสร้างย้อนยุคอีกต่อๆกันมานะครับแต่ว่า เชื่อว่า จะมีรุ่นบางรุ่นที่ทันนะบางรุ่นที่ทันอย่างองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ทันแต่ว่าไม่ใช่ยุคแรกนะยุคแรก2485ประมาณ2485นะใช้คำว่าประมาณนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าการสร้างพระกับ ปีการดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสของท่านเนี่ยจะรู้สึกจะขัดแย้งกันอยู่นะพอสมควรนะ ก็ สอง ยุคแรกของท่านนะพูดถึงยุคแรกของท่านนะพอยุคหลังของท่านนี่ก็ถือว่ายังทันนะครับทันแต่ว่าเป็นยุคช่วงท้ายๆหลัง 2,500 นะครับหลัง 2,500 นะอย่างองค์ที่มืออยู่ในมือของผมนี่สร้าง มาหลัง 2,500 นะครับผม สำหรับประวัติคร่าวๆหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนี่ท่านเกิดเมื่อปี 2421 นะครับบางเว็บไซต์บอกว่า 2420 นะ แล้วก็มาบวชเมื่อปี 2441 นะครับผมก็อายุ 21 ปี ถึงมาบวชนะครับแล้วก็มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากสระเมื่อปี 2489 นะครับซึ่ง ตามประวัติการสร้างพระของพระ สังฆจายยุคแรกของท่านสร้างเมื่อปี 2485 นะครับ แต่ท่านก็มาดำรง มาประจำพรรษาอยู่วัดปากสระมานานแล้วเนาะตั้งแต่ 2400 ประมาณ 2446 หรือเปล่า 2446 นะมาจำพรรษาอยู่วัดปากสระแล้วก็ ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี 2489 นะครับผมแล้วก็มามรณภาพปี 2507 นะสำหรับประวัติคร่าวๆหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระ มีประมาณนั้นนะครับ ครับผม ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่า พระสังฆจายองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ไม่ใช่เป็นพระสังฆจายยุคแรกของหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระเนาะ พระสังฆจายยุคแรกของหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระเนี่ยก็จะเราท่านก็จะถ้าเปิดในเว็บไซต์ต่างๆก็จะปรากฏ มีอยู่ในสื่อทั่วๆไปนะครับอยู่ในสื่อหลักๆทั่วๆไปครับ ก็สามารถหาชมกันได้แต่พระสังกัจจายที่ตามประวัติเขาระบุไว้บอกว่ามีการทำย้อนยุคมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะรู้สึกจะไม่ค่อยมีคนรู้จักหรือเปล่าครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะอย่างองค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยก็ถ้ามีใครบางคนไปเปิดประวัติ ไปเปิดดูหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย ก็จะปรากฏเห็นแต่ยุคแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่ายุคย้อนยุคเนี่ยก็จะไม่มี คนค่อยพูดถึงนะแต่ว่าถามว่าทันไม่ทันนะครับทันเนาะฉะนั้นทันแล้วก็เล่นได้ด้วยเนาะเพียงแต่ว่า ถ้าจะเอาในหนังสือแล้วก็ในเว็บไซต์เป็นการเปรียบเทียบเนี่ยก็จะ ไม่ตรงกันนะครับเพราะพอไม่ตรงกันเสร็จปุ๊บหลายๆท่านก็อาจจะตีเก๊สำหรับพระย้อนยุคเนาะ สำหรับ การสร้างพระย้อนยุค ของแต่ละคณาจารย์เนี่ยก็จะมีเหตุผล ประมาณเหตุผลเดียวแค่นั้นเองนะที่ทำย้อนยุคนะประมาณเหตุผลเดียวแค่นั้นเองก็คือมีคนเอาไปใช้เอาไปบูชาแล้วก็มีประสบการณ์กันมากมายก็ทำให้มีความต้องการ ในสายลูกศิษย์ของท่านเยอะนะครับก็เลย สร้างเพิ่มขึ้นในยุคหลังนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ที่จะสร้างพระ ล้อพิมพ์หรือพระ ทำพิมพ์เหมือนกับพระยุคแรกๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยเนาะฉะนั้นการสร้าง พระสังกัจจายรุ่นนี้ของหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระเนี่ย ก็น่าจะมีเหตุผลประมาณนั้นเลยนะก็คือ มีคนต้องการ เอาไปใช้เอาไปบูชาเพิ่มขึ้นนะก็เลยมาขอให้ท่านสร้างเพิ่มประมาณนั้นเลยก็เลยเป็นการสร้างย้อนยุคไปเนาะก็จะประมาณนั้นสำหรับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะประมาณ ทุกเกจิทุกอาจารย์นะพูดถึงนะ ทุกเกจิทุกอาจารย์ที่เป็นอย่างนั้นก็คือมีความต้องการสูงก็ มีคน มาให้ท่านสร้างเพิ่มขึ้นนะสำหรับพระพิมพ์นั้นๆนะครับผม ครับผมมาถึงพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ก็คืออย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือ พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนะครับพระสังกัจจายของหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระ ตามการคำนวณอายุของผมประมาณ 2505 นะ 2505 ได้เลยเนาะ 2505 เมื่อไปเปรียบเทียบกับ พระหลวงปู่ทวดปี 05 ก็ใกล้เคียงกันนะ หลวงปู่ทวดปี 05 ในใกล้เคียงนะ ก็เลย จึงระบุได้ว่า เป็น พระที่ทันท่านนะเป็นพระที่ทันหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระแต่ว่าไม่ใช่พระยุคแรกนะไม่ใช่พระยุคแรกนะฉะนั้นพระยุคแรกเนี่ยจะได้รับความนิยมมากๆแต่ว่าพระยุคต่อๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยมีคน รู้จักเนื่องจาก เนื่องจากในตำราแล้วก็ในเว็บไซต์ต่างๆเขาจะไม่ลงถ้าลงก็ลงเป็นเว็บไซต์ ขายของทั่วๆไปนะครับเว็บไซต์ของขายของทั่วๆไปเนาะก็จะมีลงอยู่แต่ว่าถ้าเป็นเว็บไซต์หลักๆเว็บไซต์รองๆเนี่ยก็จะไม่ลงนะ เพราะว่าสาเหตุที่บอกอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาไม่ไปตรงกับในเว็บไซต์กับในหนังสือนะในหนังสือก็จะตรงลงกันแต่ยุคแรกนะครับในเว็บไซต์ต่างๆในเว็บไซต์หลักๆก็ลงกันแต่ ลงกันแต่ยุคแรกนะพอยุคหลังๆมานี่เขาไม่ลงนะเพราะว่าไปเปรียบเทียบกันแล้วมันไม่ตรงกันเขาก็เลยตีเก๊กันประมาณนั้นนะครับแต่ตามประวัติก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือเขามีการสร้างเพิ่มเติมสร้างย้อนยุคนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักเนาะครับผมสำหรับ วิธีการดูและข้อแตกต่างระหว่างพระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระนี่ก็คือ อันดับแรกนะ ตั้งแต่ดวงตานะถ้าเปรียบเทียบกันนะตั้งแต่ดวงตานี่นะ ยุคแรกของท่านตาจะไม่โปนแบบนี้นะ ตาจะไม่โปนตาก็จะเหมือนพระ ตาของพระทั่วๆไปนะเขามีคิ้วมีในตาอะไรนะแต่ยุคนี้ตาเขาจะโปนๆแบบนี้นะตาโปนๆแบบนี้นะ แต่ตาปนๆแบบนี้ก็อาจจะไม่มีก็ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะตาปนแบบนี้ผมเชื่อว่าเขาเอาปั้นลูกเทียนไปแปะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องอีกทีเนาะ ครับผมเขาอาจจะปั้นลูกเทียนไปแปะนะครับเขาอาจจะปั้นลูกเทียนไปแปะฉะนั้นพระยุคนี้ ตรงนี้ตาเนี่ย จะมีบางองค์โปนแล้วก็บางองค์ไม่โปนนะ แบบนี้นะถ้าเป็นพระยุคต้นๆของท่านก็จะไม่มีแบบนี้นะอันนี้อันดับแรกในการพิจารณาข้อแตกต่างนะ อันดับสองยันนะครับยันยุคต้นของท่านเป็นยันอยู่ในแม่พิมพ์นะครับยุคต้นของท่านนะ ยันแบบเนี้ยเขาแกะลงในแม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วเขาถึงมาทำหุ่นเทียนหล่อขึ้นมาแต่ยุคนี้ของท่านเป็นการขึงเส้นเทียนมาแปะนะครับ นี่การขึงเส้นเทียนมาแปะเหมือนกับ พระ ปิดตาลอยองค์นะพระปิดตาลอยองค์แต่อันนี้เขามีพิมพ์เป็นมาตรฐานนะแต่เขาว่าแค่ขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันด้านหน้าอย่างเดียวแค่นั้นเองนะทำให้ยันมีลักษณะความคมชัดลึกมากๆนะเพราะว่าเทียนเนี่ยเขาเอามาแปะที่หลังนะครับผม อันดับต่อมาด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นยันเถาะนะครับยันเถาะนี้ก็จะมีเป็นยันเถาะในตัวนะครับยันเถาะในแม่พิมพ์เลยเนาะขออนุญาตส่องอีกทีนึง โอ้ไม่ใช่ครับเขาแปะเทียนนะครับ เขาเทียนมาแปะครับ เขาเอาเทียนมาแปะเหมือนกันซึ่งยุคของยุคแรกปีประมาณปี 2485 เนี่ยเขาจะเป็นยันในตัวนะครับยันในแม่พิมพ์นะก็แตกต่างก็จะมีประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนที่สนใจที่จะศึกษารุ่นนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้ซึ่งสร้างหลังปี 2500 ผมคิดว่าน่าจะประมาณปี 2505 เนาะเพราะว่าอายุของโลหะอยู่ประมาณ 2505 เลยนะ 2510 ก็ได้นะครับ 2510 ประมาณ 2510 บวกลบนะครับแต่ว่า ไม่น่าจะเกิน 2510 นะครับผม ตามอายุการคำนวณของผมนะ ลักษณะพระมีความคมชัดและมีความสวยงามมากกว่ายุคต้นนะครับเพียงแต่ว่า ยุคต้นเป็น ยุคที่เขายอมรับกันเป็นมาตรฐานสากลนะครับพอยุคหลังมานี่เขาก็ถ้าเกิดมีคนไปเห็นก็จะตีเก๊เนาะเพราะว่าไม่เหมือนในหนังสือนะการตะไบใต้ฐานนะครับการตะไบใต้ฐานของยุคต้นเนี่ยเขาจะเป็นการตะไบหยาบนะครับการตะไบหยาบ พอ มายุคนี้เป็นการตะไบ ละเอียดนะเป็นการตะไบถี่นะเป็นการตะไบยุคใหม่นะใต้ฐานตรงนี้เนาะใต้ฐานใต้ขาของท่านเนี่ยก็เป็นการตะไบยุคใหม่ฉะนั้นความแตกต่างก็จะมี เยอะมากๆนะครับมีรูปลักษณะใกล้เคียงคล้ายๆกันเฉยๆแต่ว่าถ้าดูรายละเอียดลงไปจริงๆแล้วความแตกต่างกันเยอะมากๆสำหรับ พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระรุ่นแรกกับรุ่นหลังนะครับแต่ถามว่ารุ่นหลังทันไหมทันนะครับแล้วก็มีของเก๊ด้วยนะรุ่นหลังนี่ก็มีของเก๊ด้วยนะฉะนั้นต้องศึกษารายละเอียดดีๆเนาะสำหรับใครจะ เช่า มาบูชาไปใช้นะครับแต่ว่าทันนะครับทันนะครับขออนุญาตย้ำเนาะ ความแตกต่างระหว่าง ยุคแรกกับยุคหลังนะยุคแรกเนี่ยตาจะไม่โปนนะตาจะไม่โปนตาก็เหมือนก็จะเป็น เหมือนกับ พระทั่วๆไปนะพระรูปหล่อทั่วๆไปก็คือเขาก็จะมีคิ้วมีในตาอะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้เขาจะมีโปนนะครับแล้วก็จะมีบางองค์ไม่โปนด้วยนะบางองค์เขาจะไม่โปนด้วยเนาะเนื่องจากว่าคล้ายๆว่าเขาติดตาชัดเขาก็จะไม่ปั้นลูกเทียนไปแปะเป็นลูกตานะครับ อันนี้ รุ่นนี้ดวงตามีทั้งโปนแล้วก็ไม่โปนนะที่ผมคาดเอาไว้นะแต่ว่าไอ้ที่ไม่โปนผมยังไม่เห็นนะ อันดับต่อมานะครับเทียนนะครับยันนะครับยันเป็นยันลักษณะการ ขึงเส้นเทียนมาแปะ ตามโบราณในการนิยมที่การ ทำการสร้างกันมาอย่างพวกพระปิดตายันยุ่งพระของหลวงพ่อทับหลวงพ่อเอี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากยุคแรกยุคแรกเขา เขาแกะยันอยู่ในแม่พิมพ์นะฉะนั้นยันยุคแรกเนี่ยเขาจะมีลักษณะเล็กกว่านะครับเล็กกว่าแล้วก็บางกว่าถ้าพอยันยุคนี้เขาจะมีลักษณะ ใหญ่แล้วก็มีลักษณะคมชัดลึกกว่าเนื่องจากการ ขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันในชั้นหลังนะครับก็คือองค์พระเนี่ยอยู่ เป็นพิมพ์มาตรฐานที่ทำพิมพ์ขึ้นมานะครับแต่ว่ายันเนี่ย เขาขึงเส้นเทียนมาแปะฉะนั้นยันยุคนี้ จะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับจะไม่เหมือนกันทุกองค์ก็จะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างผอมบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นการทำด้วยมือนะ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังเนี่ย ยุคแรกของท่านก็จะเป็นยันในแม่พิมพ์นะครับพอมายุคนี้นะครับยุคหลัง 2500 นะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นยุคปลายๆของท่านแล้วแหละก็ ยันที่ปรากฏอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นการขึงเส้นเทียนมาแปะนะครับเป็นการขึงเส้นเทียนมาแปะนะครับผมใต้ฐานเนี่ยยุคแรกของท่านเขาจะตะไบหยาบนะ ตะไบหยาบแต่พอมายุคนี้เขาตะไบละเอียดนะเขาจะตะไบทีๆแบบนี้นะ นี่คือความแตกต่างระหว่างสองยุคนะครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่า หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระเนี่ยสร้างพระ พิมพ์เนี้ยมากี่รุ่นนะครับแต่คาดได้คร่าวๆว่าน่าจะประมาณไม่เกิน2รุ่นนะครับไม่เกิน2รุ่นนี่หรอกครับก็คือเป็นยุคแรกกับยุคหลังนะครับไม่เกิน2รุ่นนี่หรอกครับเพราะว่ารุ่นที่2ก็อย่างที่บอก มีคนต้องการนำไปใช้นำไปบูชากันเยอะมากขึ้นก็เลย ท่านก็ดำริสร้างขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะซึ่งมีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าแตกต่างกันในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับทั่วๆไปนะต้องดูดีๆนะครับต้องดูดีๆสำหรับการใครจะเช่าใครจะบูชาพระยุคนี้ของท่านนะแต่โดยส่วนตัวผม มองว่าทันนะทันแต่ว่าเขาจะไม่ปรากฏในสื่อต่างๆแค่นั้นเองนะครับตามประวัติเขาก็ระบุเอาไว้บอกว่าเขามีการทำย้อนยุคด้วยนะครับผม ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ